จ้า พ่อจ๋า สวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อ มื้อนี้เข้าจักหน่อยเนาะ
สามหน่วย
โอ้ เข้าสามหน่วยติ เข้าสามหน่วย เข้าสามหน่วย
เบิ้ลหลาย
โอ้ มื้อนี้เบิ้ลหลายบ่พ่อ
ครับ
เบิ้ลหลายติ
มี 488 66
เดี๋ยวพ่อเด้อ เฉพาะกิจแม่นหยังพ่อ
เฉพาะกิจก็ 188 79
188 กับ 79 กาชาด
202 กับ 61
202 กับ 61 เข้า 61 เนาะ พิเศษ
410 กับ 84
410 กับ 84 410 กับ 84 เข้า 84 ปกติเด้พ่อ
444 กับ 98
444 ว้า สี่สามตัวเลยน่ะ
ครับ
โอ้ โหดแท้ วี
080 กับ 66
080 กับ 66 โอ้โห เข้า 80 เอา ยังดีเข้าสามหน่วยอยู่ ไปต่อเนาะพ่อเนาะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม มื้ออื่นวันพุธ โอ้ วันพุธได้กลับบ้านแล้ว เอา เราสิเขียนว่าฮานอยลาวพัฒนาซั่น ฮานอย เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
67890
67890 ตัวประกบ 1 2 3 4 5 จับคู่บนล่าง 61 62 63 64 65 71 72 73 74 75 81 82 3 84 85 91 92 93 94 95 01 02 03 04 05 เลขวิน
71452
71452 ตัวระวัง ระวัง 7 กับ 1 เอา ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลข ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็เลยสิเอาลาวของพ่อพรหมมา วางข้างๆ ให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กรุงเทพฯ ตั้งว่าหลายมื้อ เฮาก็ไปบางลำพูมื้อนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เฮาก็พากันไป ย่างไปซื้อของบางลำพู ก็เอารถไปแต่ไปย่างบางลำพู ย้อนอดีตตั้งแต่สมัยมาเรียนกรุงเทพฯ เรียนกรุงเทพฯ ก็บ่ได้ไปไสตะกี้ เอาท่านผู้ชมค่ะ เบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยนำกัน ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมนะคะ วันที่ 25 ธันวาคม 2567 วันพุธนะคะ เลขหลัก 6 7 8 9 0 ตัวประกบ 1 2 3 4 5 จับคู่บนล่าง 61 62 63 64 65 71 72 73 74 75 81 82 83 84 85 91 92 93 94 95 01 02 03 04 05 เลขวิน 71452 ตัวระวังคือ 7 กับ 1 ชุดเต็มนี่คือ เป็นตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนาอยู่ในนี้ เข้าหมู่บ้านนี่4ตัวอยู่ในนี่6ตัวที่ผ่านมา4-5งวดก็อยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นผู้ชมพิจารณามือคักๆส่วนชุดตัดของพ่อพรมก็มี ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี่นะคะ มี12ชุดตัวพเนียนมี7 3 9 1 4 1 6 1 7 4 7 6 71มีในนี่72มีในนี่76บ่มี91มี41บ่มี73มี61มี74มีเอาท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อนึง ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือชุดเต็ม หรือฮานอยหรือเลขขอบจักรวาล ใส่ได้ทุกหุ้นทุกหวย บ่ได้ว่าแตะฮานอยบ่ได้ว่าแตะลาว ได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนก็ก่อนสินำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไป เสี่ยงซื้อก็ พิจารณาคักๆซะก่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทาง พ่อพรมก็เฮ็ดตามสูตร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาซะก่อนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นฮ้อนใดฮ้อนซื้อนะคะ เอาตัวเลขแนวทางก็ตามนี้ สำหรับคลิปนี้พ่อมีหยังเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับไม่เห็นบ่เขาหลายหรอกมันเบิ่นหลายโพด เบิ่นได้เบิ่นดี 446688กระเทินได้ก็บ่เบิ่นหมดทำซะว่าสนุก
<laughs>
เพิ่นเบิ่นขาดซะว่าไปเลยจังซี่ล่ะ
เบิ่นอีหลีเบิ่นหลาย
ถ้าแทนที่สิได้ โตเลข คักๆก็บ่ได้
จ้ะ
ให้เบิ่นซะ อันบ่มื้อใดบ่เบิ่นก็สิใครอยู่ดอก มื้อจังหนึ่งก็บนล่างให้อยู่ดอกมื้อจังหนึ่งก็บ่บนล่างก็เข้าบนเข้า สี่น้อยห้าน้อยให้อยู่ วันนี้ก็ถ้าเบิ่นปานนี้ยังเบิ่น ได้สามน้อยอยู่
ได้สามน้อยอยู่ติ
ครับมันก็ถือว่ามันเบิ่นได้อยู่
จ้ะ
ครับเพิ่นก็เล่าก็อยู่นี่ละ สุเทียเขาออกหกตัวสี่ตัวก็อยู่ในนี่ละเล่าก็ได้ บัดนี้ก็จักสิออกบ่ออกก็บ่ฮู้คือเก่าละ ถ้าลางเสียมันก็ ว่ามัน 90ถือว่ามันได้อยู่ดอก ถ้ามื้อจังหนึ่งก็100บ่ละวะเล่าก็ได้
จ้ะ
มื้อจังหนึ่งก็เข้า10อยู่ในนี่ละอยู่ในชุดเต็มนี่ละ
จ้ะ
เขา ตัวระวังนี่เขาดีๆเลยเล่าเนี่ย ถ้าใดก็เข้าตัวรองก็เพาะดีดี มันรุ่นก็เกี่ยวนี่จักสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้คือเก่าล่ะ ผู้ซื้อก็พิจารณาเบิ่งคัก มักก็จั่งซื้อ บ่มักก็ผ่านไปบ่เป็นหยัง คือว่ามันตัวเลขก็เสี่ยง ความเสี่ยงมันสูง อันตัวใดตัวหนึ่งออกก็บ่ฮู้คือเก่า ความเสี่ยงมันหลาย เอาวางซั่นต่อไป ก็กล้าซื้อก็กล้าได้ คันบ่กล้าซื้อก็บ่กล้าได้ เก่านั่นล่ะ หยังคือกันล่ะ ต้องเอาใจสู้ใจซนเอาจั่งได้ เฮามักเนาะ คันเฮามักเฮาก็ซื้อ เฮาบ่มักก็บ่ซื้อ เฮาก็มักแล้วว่า ข้อสิได้ซื้อก็ได้ เสียก็โสเสีย ได้ก็โสได้อยู่นี่ล่ะ มันก็เลยได้ หาอย่างหนึ่ง หาอย่างหนึ่งก็บ่ได้คือกันล่ะ ได้กับเสียเท่าๆ กันล่ะ บ่ได้ก็ได้ หนึ่งได้สองเสียซั่นล่ะ สามกับผัวด่าซั่นล่ะ โอ้ย แนวอื่นดอก ซื้อเลขซื้อหยังก็ได้ ครับ ครับ นั่นก็มีเท่านั้นล่ะ
จ้าพ่อ เอาตัวเลขแนวทางตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มักชอบจัด ขัดผ่านบ่เป็นหยัง โชคดีทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ